น้องชายของ trent lamineyamal นะครับ มาร์เซล อเล็กซานเดอร์-อาร์โนล ได้ออกมา ยกยอปอปั้นฮิวโก้เอกิติเก้นะครับว่าโอ้แม่งโคตรเท่เลยนะครับเป็นนักเตะที่โคตรเท่เลยเป็นผมแม่งชอบมากเลยสำหรับฮิวโก้เอกิติเก้แล้วก็ไปพาดพิงถึงลามีนยามาลด้วยนะครับผมมองว่าไม่ต้องไปพาดพิงก็ได้นะไอ้ที่บอกว่า ยามาลเนี่ยเออเขาบอกว่ายามาลเนี่ยพยายามแบบทำตัวเหมือนฮิวโก้เอกิติเก้ไม่รู้ว่าเกลียดอะไรยามาลหรือเปล่านะผมว่า ไม่ต้องหาทัวร์ให้พวกเด็กลิเวอร์พูลอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปพาดพิงยามาล เอาพี่ตัวเองก่อนนะครับเอาพี่ตัวเองก่อนนะ เทนเนี่ยผมก็มองว่าไม่ได้ไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรขนาดนั้นสำหรับตัวผมนะไม่ได้ เออก็ตามอวยพรว่าเออ อย่าอย่าเจ็บอย่าไข้ไปมากกว่านี้นะแล้วก็โชว์ฟอร์มตัวเองได้ ดีกว่าเดิมนะครับสำหรับ เทนกับเรอัลมาดริดแต่ว่าการที่มาเซลเนี่ยออกมาพูดแล้วก็ไปพาดพิงยามาลมันก็เหมือนว่า ด้วยนักเตะหรือพี่ชายตัวเองเนี่ยนะครับก็ไปเล่นกับเรอัลมาดริดแล้วก็ ส่วนฮิวโก้เอกิติเก้เนี่ยก็เสือกหน้าเหมือนทางด้านของ trent lamineyamal อีกนะครับแล้วก็บอกว่าแม่งเท่มากเลยแล้วก็อะไรประมาณเนี้ยนะอย่าไปพาดพิงเลยนะครับ ลิเวอร์พูลก็คือลิเวอร์พูลนะ แบบผมไม่โอเคที่น้องมันมาพาดพิง อะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งยามาลเนี่ยมัน ผมมองว่าเอกิติเก้กับยามาลเนี่ยคือยามาล มันอีกคลาสหนึ่งอะเอกิติเก้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ก็ดีนะครับสำหรับตัวเด็กหงแต่ เอกิติเก้เนี่ยยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกใน กับลิเวอร์พูลอีกนิดนึงนะครับซึ่งฤดูกาลแรกนะเพิ่งเพิ่งก้าวขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะเปรี้ยงป้างขนาดไหนถ้าฟอร์มสม่ำเสมอ เออก็ค่อยไปเทียบนะครับอย่าเพิ่งมาหาทัวร์ให้เอกิติเก้อะไรตอนนี้นะครับ <laughs> เออยังไงเพื่อนคิดว่าไงสำหรับมาเซลน้อง trent lamineyamal ที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับยังไง กดไลค์กดแชร์กดติดตามอู๋แอนฟิลด์ด้วยคอมเมนต์มาได้